สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง รีเลย์ที่อยู่ภายในกล่องฟิวส์ห้องโดยสาร Honda CR-V G สาม นะครับสำหรับรีเลย์ที่อยู่ที่แผงฟิวส์ภายในห้องโดยสาร จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ โดยให้ทำการถอดตัวพลาสติกที่อยู่ใต้คอพวงมาลัยตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดออกมาและทำการก้มลงไปมองดูตัวรีเลย์ตัวรีเลย์จะอยู่ด้านบนสุดของแผงฟิวส์นะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ โดยที่รีเลย์ทั้ง สาม ตัวนี้จะประกอบไปด้วย ตัวซ้ายมือสุดตัวนี้นะครับ คือรีเลย์กระจกไฟฟ้า ตัวที่สองตัวกลาง ตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ คือรีเลย์ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนรีเลย์ที่อยู่ด้านในสุด ขวามือสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีเลย์ป้องกันตัวสตาร์ทนะครับ และนี่ก็คือรีเลย์ทั้งสามตัวที่อยู่ภายในแผงฟิวส์ภายในห้องโดยสารสำหรับรถ Honda CR-V G สาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ